จากนโยบายของกองทัพบกในการสกัดกั้นการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ชายแดน กองกำลังป้องกันชายแดนกองทัพบก ได้ทุ่มเทสรรพกำลังเพื่อดูแลพื้นที่รับผิดชอบมาอย่างต่อเนื่อง โดยพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบก ได้มีความห่วงใยต่อกำลังพลของกองกำลังป้องกันชายแดน ที่ทำงานต่อเนื่องเป็นระยะเวลานาน โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีลักษณะภูมิประเทศยากลำบาก ทั้งภารกิจปกป้องอธิปไตย การสกัดกั้นยาเสพติดและสิ่งผิดกฎหมาย ตลอดจนการลักลอบเข้าเมืองผ่านช่องทางธรรมชาติ จึงได้สั่งการให้นำเครื่องมือและทรัพยากรที่มีเข้าเสริมการปฏิบัติหน้าที่ของกำลังพล รวมถึงการนำสัตว์บรรทุกต่างมาเสริมในภารกิจเฝ้าตรวจชายแดน ช่วยขนย้ายบรรทุกสิ่งอุปกรณ์ แบ่งเบาภาระของกำลังพลในการเดินเท้าลาดตระเวนตลอดแนวชายแดน ตลอดจนดำรงความต่อเนื่องในการลาดตระเวนให้ได้ระยะที่ไกลขึ้น โดยเฉพาะในพื้นที่ลำน้ำ ภูเขาสูงชัน หรือพื้นที่ที่มีข้อจำกัดยากต่อการเข้าถึง รวมทั้งการขนส่งน้ำและเสบียงให้กับฐานปฏิบัติการในพื้นที่ห่างไกล หรือพื้นที่ที่ยานพาหนะไม่สามารถเข้าถึงได้ โดยสัตว์บรรทุกต่างดังกล่าวได้ถูกฝึกฝนให้ปฏิบัติภารกิจดูแลแนวชายแดน สามารถร่วมปฏิบัติการและเสริมการทำงานของเจ้าหน้าที่ได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้กองกำลังป้องกันชายแดนยังได้ใช้สุนัขทหารเสริมการปฏิบัติในภารกิจสกัดกั้นสิ่งผิดกฎหมาย และการลักลอบผ่านแนวชายแดนอีกทางหนึ่งด้วย ทั้งนี้ผู้บัญชาการทหารบกได้มีนโยบายให้ดูแลสัตว์ปลดประจำการที่อยู่ในความรับผิดชอบของกรมการสัตว์ทหารบกที่ยังสามารถปฏิบัติงานได้ โดยได้ส่งมอบให้กับหน่วยงานราชการที่มีความประสงค์จะนำไปใช้ประโยชน์ เพื่อนำไปใช้ในพื้นที่ธุรกันดาร พร้อมทั้งได้จัดทำบันทึกข้อตกลงกับหน่วยงานดังกล่าว อาทิ สนับสนุนล่อปลดประจำการให้กับโรงเรียนบ้านแม่ลานหลวง อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อใช้ในการขนส่งสัมภาระสื่อการเรียนการสอนให้กับนักเรียน นอกจากนี้ยังสนับสนุนล่อปลดประจำการให้กับสำนักงานสาธารณสุข อำเภอปางมะผ้า จังหวัดแม่ฮ่องสอน เพื่อใช้ในการขนส่งยาเวชภัณฑ์และวัคซีนสำหรับให้บริการประชาชนเชิงรุกเป็นประจำทุกเดือน เป็นการสนับสนุนยุทโธปกรณ์ที่มีชีวิตที่ปลดประจำการแล้วไปช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ธุรกันดารต่อไป เพื่อเป็นกองทัพบกที่เข้มแข็งและเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส